2 วิธีทำให้ผู้ชายติดใจและตกหลุมรักคุณหัวปักหัวปำนะคะ สิ่งนี้คือผู้หญิงที่มีเสน่ห์เท่านั้นที่จะรู้และความลับที่1ก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความสุข คุณเชื่อไหมว่าผู้หญิงที่มีความสุขเหล่านี้มักจะมีพลังงานบวกในตัวเอง แล้วเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะได้อยากสำเร็จในเรื่องนั้นมันมาสร้างมาจากพลังงานของความสุขก่อนเสมอ อะไรที่มันสร้างมาจากพลังงานของความสุขเราเรียกว่าพลังงานบวกที่มันใสสะอาด เวลาที่มันใสสะอาดนะคะ พลังงานเหล่านี้มันจะกระจายออกไปสู่คนรอบข้าง คนรอบข้างก็อย่างเช่นคนที่คุณกำลังคุยอยู่ อาจจะเป็นเขาคนนั้นเป็นหนุ่มต่างชาติคนนั้นที่คุณกำลังดิวกับเขาอยู่ คุณกำลังคุยกับเขาอยู่ คือแค่ได้สัมผัสหรือพูดคุยกัน ไม่ว่าจะผ่านทางวิดีโอคอลหรือแม้กระทั่งทางข้อความแชทนะคะ คนเราจะรับสัมผัสถึงพลังงานนี้ได้ พอพลังงานความสุขของคุณมันแผ่กระจายไปถึงตัวเขา เขาจะเกิดอารมณ์ดีแล้วมีความสุขเวลาที่ได้คุยกับคุณ เวลาที่ได้แชทหาคุณ จึงเป็นเหตุที่ทำให้เขาติดอกติดใจคุณ และอยากสานต่อความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่2ค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีความรักและความเคารพตัวเองก่อนเสมอนะคะ เพราะอะไร เพราะความรักและเคารพตัวเองเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของความรักที่มั่นคง ก่อนที่เราจะไปเทใจมอบให้คนอื่น ก่อนที่เราจะไป แบ่งใจเราอะเนาะ ไปให้กับคนอื่น ถ้าสมมุติว่าตัวคุณเองยังไม่เติมเต็ม หรือตัวคุณเองยังไม่ได้สมบูรณ์พอ มันแค่กระท่อนกระแท่นน่ะ แล้วคุณเอาไปให้กับคนอื่น คุณรู้ไหมว่าเหตุที่ตามมาโดยส่วนใหญ่ที่คนหมู่มากเขาเจอกันนะคะ มักจะเป็น toxic ในเรื่องของความสัมพันธ์ ดังนั้นเนาะ การที่เราจะเติมรักให้กับใครสักคนหนึ่ง หรือว่าอยากสำเร็จในเรื่องของความรัก ตัวคุณเองต้องให้รักที่จริงใจกับตัวคุณก่อน รักที่จริงใจมาได้จากอะไร มาจากการเคารพตัวเองมากพอ มาจากการเติมความรู้ให้กับตัวเอง รักตัวเองต้องเติมความรู้ให้กับตัวเอง เพื่ออะไร เวลาที่คุณมีความรู้ คุณจะได้ไม่พาตัวเองไปผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะชีวิตเรานะ มันไม่ได้มีโอกาสผิดพลาดเยอะขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือคนที่เขานำหน้าคุณมาก่อน อันนี้คือทางลัดนะคะ ที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ไว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของธุรกิจ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินค่ะ เขาเรียนกันแบบนี้ทั่วโลกนั่นเองเนาะ ทีนี้นะคะ ใครสนใจเนาะที่อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากเป็นคนหนึ่งที่ยกระดับตัวเองเพิ่มมากขึ้น เพราะอะไร ชีวิตมันคือการพัฒนา มันคือการเรียนรู้ มันคือการต่อยอด ดังนั้นถ้าคุณเลือกแล้วว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่อยากสำเร็จน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความรัก แล้วก็ได้เจอคู่ชีวิตที่ดี ผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ก็ต้องเป็นผู้ชายที่ดีด้วย มันถึงคู่ควรกับคุณ เข้าใจไหมคะ โค้ชเอมีคอร์สนะคะ 8 เทคนิคสาวร้ายเนาะ ทำให้ผู้ชายวิ่งตามคุณทันที เหนื่อยใช่ไหมล่ะ ที่แบบวิ่งตามผู้ชาย มามากพอละในชีวิตเนี้ยขอเป็นคนที่อยู่เฉยๆแล้วดึงดูดผู้ชายเข้ามาดีกว่า ขอเป็นคนที่อยู่เฉยๆแล้วผู้ชายมารุมรักดีกว่านะคะ ในคอร์สนี้มีคำตอบค่ะ จะเน้นในเรื่องของจิตวิทยานะคะ คุณจะได้รู้เลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะง่ายสำหรับคุณนั่นเองที่จะไปใช้มัดใจใครหรือว่าทำให้ผู้ชายวิ่งตามคุณนั่นเอง ใครสนใจนะคะ สอบถามโรงเรียนคอร์ส 8 เทคนิคสาวร้ายทำให้ผู้ชายวิ่งตามทันทีค่ะ